ฝันเห็นกบหมายถึง คุณไม่ควรที่จะเข้าไปรับทำอะไรใหม่ๆที่เสี่ยง หวังมีลูกก็จะได้มีลูก หวังทำธุรกิจใหม่ก็จะได้ทำดั่งใจคิด เพื่อนหรือผู้คนที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดี จะทำตัวห่างเหิน ทางด้านความรัก คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นๆด้วย ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะมือที่สามเขามาแรงจริงๆ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักเขามากขนาดไหน คุณมีดวงที่ต้องเดินทางในระยะนี้ ทำให้คุณจะมีโอกาสห่างเหินกับคนที่คุณรัก ทางด้านการงานการเงิน ระวังช่วงนี้คุณจะทำงานพลาดบ่อย ส่งผลให้ถูกตำหนิจากหัวหน้างาน หรือบุคคลรอบข้างได้ จะมีคนทำให้เสียทรัพย์สิน เช่น รถยนต์ นาฬิกา ทอง เพราะความไว้ใจจึงทำให้เสียรู้คนอื่น คุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงานหรือย้ายแผนก หรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้นจากเดิม เลขนำโชค 11 19 32 90 75 114 174 523